ความคิดแบบใดที่ไดเฮานั่นบอก้าวหน้าไปไกลหรือพัฒนาบ่ได้มาฟังน้ำกั่นมันบอกว่ามี3ความคิดนี้ถ้าเฮามีในตัวพยายามปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือขออนมิดเลยเฮาเป็นคนที่มักต่อต้านนั่นเองอะต่อต้านแบบใดบุว่าจะเป็นเรื่องเล่าใดๆคล้ายๆคือว่าเฮานี่ต่อต้านมันทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆคือบุยอมเปิดใจบุยอมหับฟังหรือบุยอมที่จะไปหู้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้พอว่าอย่างเขาต่อต้านด้วยก่อนว่าโอ้มันบ่ถือดอกมันบ่ดีดอกมันบ่แมนอดอก เขาหูห้ละแหละเขาเกง่งละแหละเขามีละแหละอะไดเขาก็เห็นบ้าแล้วเสียนะคล้ายๆคือว่าเป็นความคิดที่ว่าเขานั้นต่อต้านแล้วก็ตัดสินไปก่อนโดยที่เขานั้นยังบริผู้รายละเอียดดันั้นไผ่ที่ว่ากําลังมีในความคิดนี่พยายามปั๊บใหม่พออย่างข้อคิดแบบนี้มันจะได้เฮานั้นบบก้าวไปไกลนั่นเองเนาะและข้อที่2ก็คือเป็นความคิดของเฮานั้นบบย้อมหับความจริงคล้ายๆแบบไหคือสมมติว่าแมนอ,อยู่ว่ามันอาจจะมีความจริงอยู่แต่เองก็ยั้งต่อต้านบบย้อมหับสมมติมีคนผู้หนึ่งมาบอกว่าโอ้ยเนี บบฮห้เรื่องนี้บบเก่งเรื่องเฮ็ดอาหารก็บอกบ่อค่อยน่เก่งคือบอค่อยเก่งค่อยเป็นเวิร์ดนั่นเองเนาะและเฮานั่นบอยอมที่จะเฮียนหูบอยอมหาความจริงเซนสมุิว่าเขาอาจจะมีห่างเสียงว่าโอ้จะเบ้าตัวนี้นี่เบ้าแห้งพอดเดอจะเบ้าตัวนี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เดอเฮาควรพิจารณากรบเฝ้าว่าโอ้คนที่เบ้านั่นเบ้าบูถือบูแมนความจริงบูแมนเฮายอมหาเบิ่งก่อนนะ เพราะ่าอย่างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะมีพิษแต่ถึบแดดถ้าเอาแต่เขาพิจเท่ากับปั๊บปุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงกตบว่ามีสิ่งใดที่จะเสียหายนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วถ้าสิ่งใดที่เขารู้สึกว่ามีคนแนะนําหรือมีคนที่บอกเขาถ้าเขามาพิจารณาเออมันมีความจริงสมมติก็จะบอกว่าเจ้าหนี้จ่ายเงินเก่งพอเด้อเขากับมาคืนเงิเออเขาจ่ายเก่งโบเนาะมันเป็นไปตามนันบอกเออมันมีส่วนบ่กถ้าสิ่งใดที่เขายอมหับแล้วสิ่งนั้นแม่เขาจะสามารถแก้ไขมันได้และถ้าว่าเขาบายอมหับจะบอกว่า จะเป็นทรามดาขอคอยคอยอยากไสอยากใจก็สิเป็นอย่างเงินคอย <c oughs> คิดแบบนั้นแนหะเป็นอย่างเมื่อน้องเขาจีไสเงินแต่ตลอดแล้วเมื่อน้อเขาจะมีเงินเก็บนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างแา่เขาอยากมีการพัฒนาให้ดีขึ้นก็ค,คือเขาต้องยอมหับและก็พร้อมที่จะปับปุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนั่นเองและข้อที่3เป็นความคิดที่แบบว่ามีความอาคตินำนั่นเองเนาะคล้ายๆคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคอยบูฟังเหตุบูฟังผลมันอย่างคอยอคติไว้ก่อน สมุทาจะเบ้าในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะโอ้คอยอาคติก่อนเพราะว่าคอยบวมักหรือคนนั้นคนนี้จะมาเบ้าก็ตามถึงแล้วจะเบ้าถือก็อย่าเขาจะบวฟังสังไปก่อนแล้วใช่วัตสินไปก่อนคล้ายๆคือว่าถ้าผู้คอยบวมักเขาเชื่อจะไหนคอยกับบวมักเขาชิดดีปรด๋คอยกับบวมักใจอาคติใจบวเปิดกว้างนั่นเองนี่ความคิดตัวนี้ต้องได้ปรับปรุงเพราะว่าอย่าง มันเจตเ่าน,นั้นบพัฒนาสถาท่านจะเป็นต่อไปอันนั้นก็บโบได้เ,เป็นอย่างแต่มันเสียหายกับผลกระทบโบได้เป็นไผ่กับตัวเฮาในระยะยาวฉะนั้นอย่าลืมไปฝึกปรับบรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงและจันสดาเืษอว่าทุกคนเกิดเคยเป็นบัวมาแต่ไผ่คือจันสดาเองเนี่ยมาก่อนก็เคยคือกันที่นี้ทั้งความคิดต่อต้านบ่ออคติบ่อเบยมหากความจริงและเป็นเราใดเฮาก็บยูยู่บอลเก่เาเฮาโบมีการพัฒนาฉะนั้นถ้าหากเฮาจะอยากมีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือมีการ พัฒนาทีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเขาต้องพรออมทีจะหับฟังปรปับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงย้อมหับความจริงแดง่และกแก้ไขแด่ถึอพิษป่เป็นยางนั่นเองเนาะแล้วก็พรออมที่จะพัฒนาเฮียนฮู้และเขาก็ต้องลดความอาคติของเขานั่นเองหรือว่าพันว่าวัติทีนั่นเองให้ใจเปิดกว้างเป็นคือน,น้่โมเต็มจอกเฮียนหู้ซึมซับเอาก็ลองไปใส่ใเบื้องเนาะอาจจะสวยทานนั้นพัฒนาดียิงยงย่งขึ้นไปจังหน้นก็ขอเป็นกาลังใจใหทุกคนและก็ขอให้มื้อนี่เป็นมื้อที่ดีที่สุดสาหรับทุก,ท,ก,ท,กทาน